เรียกเขาค้อครับผม นี่แหละฮะเขาค้อต้องมีต้องมาดูทุกต้นนี้ เขาค้อแก่งสองอยู่หน้านู้นครับทีนี้ งามนี้สวยจัง ต้นค้อ
ที่ใบเหรอพี่
ถ้าหน้าหนาวก็จะเขียวครับผมผัดใบอยู่ต้นไทรข้างในไหมฮะยังใหญ่เลยฮะในในนู้นนะครับเห็นไหมพี่
นั่นเหรอครับ
นั่นนะฮะนี่ที่ว่าแตกง่ามสาขาเยอะนะฮะ นี่ก็อายุหลายร้อยปีนะ
สวยไหม
ฮะเฟิร์นฮะเฟิร์นนั่นเป็นเฟิร์นอ่ะเขาเรียกเฟิร์นแผงม้าเนาะ ที่เราเห็นเป็นเป็นพุ่มๆนะฮะ
บางพุนเนี่ย
ใช่พี่ก็เราก็บอกเขาพระเจ้าห้าพระองค์เนี่ยใหญ่มาก
ล้อม ล้อมล้อมไปหมดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ขาวขาวนี่นะฮะ
เออ
ขาวขาวนี่ก็ไม่ทราบชื่อเป็นต้นไม้ที่ต้นไทรไปอาศัยเขาครับผม
อ่าอ่า
อ่าไปเกาะเขาอยู่ไงพี่พอนี้เขาตายแล้วก็เด็กก็อยู่ได้ไงฮะเห็นแก่ตัวครับพวกนี้ แต่พอมีลูกมีเต้าก็ให้นกหนูกินนะครับผมทั้งทั้งดีและชั่วในตัวเดียวนะฮะ
ต้นบางสะพุงเลยเนี่ย
ครับต้นสะพุงตัวนี้นะฮะ
อ่านทานนี่แปลว่า
ไม่ใช่ครับพี่ทานอย่างนั้นก็โดนแน่ฮะตะโกนถามข้างใน
สวัสดีครับ
เจอผีเสื้อเยอะไหมพี่สวัสดีครับบ๊ายบายครับ นะฮะ กดไลค์กดแชร์ช่องลุงหวด Channel นะครับผม
เท่าไหร่ครับแดดยัง
ครับผมติดตามทาง YouTube นะฮะลุงหวด Channel ครับผม
ใช่ไหม
อะไรครับพี่ลูกไหนฮะเอ๊ะผมไม่เห็นมีลูกนะพี่
ไม่มีใช่ไหม
ครับเห็นแต่มีเห็นแต่อย่างนี้กั้งๆไงฮะแต่เดี๋ยวเขาก็เต็มฮะต้นสะพุงพี่ไอ้ต้นแตงตานีฮะที่ว่าไกลๆสองงามมันเนาะต้นสะพุงจะอยู่ซ้ายมือเห็นไหมพี่อยู่ฝั่งนี้ฮะใกล้ๆตรงนี้ เนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยซ้ายมือกล้องเนี่ย เป็นหลายๆสายพันธุ์ มุมสวยๆฮะจากลุงหวด Channel ครับผม ให้ดูวิวตอนนี้จะถึงแก่งสองแล้วนะฮะ นี่วิวขวามือเราจะเป็นอุทยานทุ่งแสลงหลวงซ้ายมือเราจะเป็นพิษโลกเนาะวันนี้จะไปที่จะดูว่าผีเสื้อเยอะวันนี้เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวก็ถึงแล้วเนาะไปดูครับครับพี่สวยไหมฮะ location ได้รอบๆครับผม มากับลุงหวดจะเป็นไงฮะจะหามุมให้แขกเขาถ่ายครับผม แก่งสองยงหน้าเดี๋ยวก็ถึงแล้วครับ ไม้ใกล้ฝั่งเนาะ โอ้เฟิร์นนี่สวยจังฮะเฟิร์นนะได้เฟิร์นแผงม้า
โทรหากูจ้าง
ถึงแล้วแก่งสองแมงกะพรุนขึ้นก็จะขึ้นแหล่งนี้แหละฮะตั้งแต่แถวนี้นะครับผมสองฝั่งนี่อากาศมันก็แปรปรวนด้วยจริงๆสาเหตุมันมีหลายอย่างเนาะ
นั้นนะแล้วก็ เขาให้ขึ้นไปดูดู
เราจะถอดเสื้อชูชีพออกนะพี่ อ๋อกลางๆครับกลางๆผีเสื้อเยอะแล้ว
แต่กลัวยิ่ง
ถึงนะครับตอนนี้ผีเสื้อเยอะมากครับผมเราจะไปดูผีเสื้อกันนะพี่ โอ้โหกลุ่มนี้ฮะ ต้องไปด้านหลังเลยครับผม นะฮะวันนี้เยอะ โอ้โหเป็นฝูงผึ้งเลยครับผม โอ้โหวันนี้เยอะจริงแต่ไม่เยอะเท่าไหร่ฮะ โอ้โหผีเสื้อวันนี้สวยนะพี่ก็พอได้พอได้พอชื่นใจอยู่ครับผมกลุ่มผีเสื้อเนนครับผม ธรรมชาติของแม่น้ำสมบูรณ์มากครับ เอฟ ซี สมบูรณ์มากฮะดูวิวที่สวยครับผม ลองลองกล้องใหม่ เอฟ ซี โอ้ โอ้โห ใช้ได้ฮะใช้ได้วันนี้สุดยอดนะครับผมผีเสื้อแก่งสองเยอะนะวันนี้ ภาพสวยๆนะครับ